สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพี่ดาหรือแม่ดาแม่นปั๊วะนะคะพี่ดาแม่นปั๊วะจะมาพูดเกี่ยวกับชาวราศีพิจิก เกี่ยวกับเรื่องการงาน การเงิน ความรักสุขภาพร่างกายของเดือนประจำเดือนมกราคมปี 64 นี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยพี่ดาขอแชร์คนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังจิตกำลังใจให้พี่ดาแม่นปั๊วะ พี่ดาแม่นปั๊วะได้มีกำลังใจทำงาน ใครที่แชร์ให้พี่ดาก็ขอให้รวยรวยรวย มีแต่ความสุขความเจริญประสบความสำเร็จในชีวิตทุกๆด้านเลยค่ะ อันดับแรกคือเรื่องงานของชาวราศีพิจิก ก็เป็นราศีที่อยู่ในระดับกลางๆของเดือนมกราคมนี้ ก็ถือว่าการงานของคุณก็ยังลื่นไหลได้ดี อาจจะมีมั่งที่สะดุดนิดๆหน่อยๆ แต่คุณก็ถือว่าได้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ญาติเพื่อนที่รักใคร่อาจจะให้การสนับสนุนคุณสำหรับชาวราศีพิจิก เจ้านายก็ยังมีความเอ็นดูเราอยู่ แล้วก็เรื่องการเงินของคุณถึงจะมีปัญหาจับจ่ายใช้สอยในครอบครัวลูกหลาน แต่ก็ถือว่าคุณเองก็ยังผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้สำหรับเรื่องการเงิน ยังไงคุณก็ผ่านไปได้คุณไม่ต้องกลัวเลยในเรื่องเงินทองทอง ก็ยังถือว่า คุณกำลังมีตัวช่วยที่ดีในเรื่องเงินเรื่องทองนะคะ เรื่องความรักของคุณ อันนี้คือจุดสำคัญในประเด็นของชาวราศีพิจิกเลย เพราะความรักของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมกราจะเป็นความรักที่เปราะบาง คุณอย่าเผลอตัวเผลอใจ อาจจะมีให้ระวังบุคคลที่3หรือมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องในชีวิตรักของคุณด้วยในช่วง ต้นปีถึงกลางปี ถ้าคุณเผลอตัวเผลอใจ คุณอาจจะ มีการทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัวคุณได้สำหรับคนที่มีครอบครัวสำหรับคนที่ คิดจะมีแฟนหรือคบกันอยู่หรือยังไม่ได้คบมีคนที่ก้าวเข้ามาในชีวิต คุณก็ให้ระวังคนที่มีเจ้าเข้าเจ้าของเข้ามาเกี่ยวข้อง ในตัวคุณด้วยสำหรับชาวราศีพิจิก เรื่องสุขภาพร่างกายของคุณหนึ่งให้ระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆแล้วก็เข่าขาหลัง มันมีแฝงเข้ามาในรหัส แต่ยังไงก็ไม่ได้เป็นอะไรเยอะแยะมากมายก็ยังถือว่า ก็ยังมีสวรรค์ที่ยังคอยเมตตาเราอยู่คอยแบบก็เรียกสิ่งลี้ลับก็ยังช่วยเหลือเกื้อกูลเราอยู่นะสิ่งที่เรามองไม่เห็นทุกอย่างก็คือสรุปชาวราศีพิจิก เรื่องงานถือว่าคุณไปได้ แล้วก็เรื่องการเงินคุณก็ยังถือว่าอยู่ในระดับกลางๆไม่ได้ว่าเลวร้ายหรือว่าดีเลิศประเสริฐศรีมากมาย เรื่องความรักก็ยังเป็นจุดอ่อนที่คุณต้องระวังเลยในเรื่องความรัก นะของปี 64 ประจำเดือนมกรานี้ สุขภาพร่างกายก็มีแฝงมั่งเล็กน้อย สำหรับใครที่มาดูคลิปพี่ดาในวันนี้พี่ดาก็ขอกราบขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ถ้ามีคลิปหน้าดีๆ เราเจอกันอีกครั้ง สำหรับวันนี้พี่ดาขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน